สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อมื้อนี้ มื้อนี้มาในแบบอาจจะเป็นประมาณผู้นำ หรือพวกประมาณสาวออฟฟิศหรือเปล่าใส่สูทเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นสาวออฟฟิศนั่นแหละ เสมียน หรือว่าอาจจะขึ้นเครื่องไปเที่ยว หรือไปต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ย ก็จะใส่เสื้อแบบดูภูมิฐานหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะ เสื้อสูทดูภูมิฐานหน่อยอะไรเงี้ย แม่นบ่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้กะแม่เอ็มม่าจะมาเว้าเรื่องที่ว่า ระหว่างค่าใช้จ่ายที่นอร์เวย์เนาะ แม่เอ็มม่าก็เคยพูดแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้มันอยู่ติดถนนด้วยจ้ะ อาจจะเว้าเสียงดังหน่อย ยังไม่มีงบซื้อไอ้เนี่ย ป้าสั่งแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง <laughs> ซื้อไม้ติดคอเสื้อนะแม่พี่น้อง บ่ทันได้มีงบอยู่เด้อ นั่นแหละก็เลยว่าจะมาพูดเรื่องที่ว่า ค่าใช้จ่าย การใช้จ่ายแต่ละอย่างที่อยู่ต่างประเทศ ที่อยู่กับผัวฝรั่งนะพี่น้อง แม่เอ็มม่าจะมาเล่าอันนี้ คนอื่นแม่เอ็มม่าบ่รู้เด้อ แต่ในกรณีของแม่เอ็มม่า สมมุติว่า คือจั่งแม่เอ็มม่าเคยไปเที่ยวที่ลงคลิปที่มันผ่านไปแหละพี่น้อง คือหมายถึงว่าเราเคยไปเที่ยวเนาะ เคยไปเที่ยวก็ค่าห้องใครออกมั่ง ใครจ่าย แม่นบ่ล่ะพี่น้อง หรือว่าถ้าเป็นไปเที่ยวโรงแรม ไปพักโรงแรมก็อาจจะเป็นค่าโรงแรม ค่าโรงแรมผู้ใดจ่ายแน่ ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าบัตร บัตรเข้าสวนสัตว์ บัตรเข้าชมหนัง หรือบัตรอะไรทั้งนั้น เวลาไปเที่ยวแบบว่า holiday ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง หรืออาจจะปีหนึ่งสองครั้งก็ว่ากันไปหมดละพี่น้อง ในกรณีของแม่เอ็มม่าที่แม่เอ็มม่าไปเที่ยวมา 3 คืน 4 วันบ่พี่น้อง หรือ 3 คืน 3 วันเนาะ ที่ว่าไปเที่ยว Hunderfossen ที่ว่าไปเที่ยวสวนสัตว์นะพี่น้อง ก็คือมาแจ้งแถลงข่าวว่าใครเป็นคนจ่าย แล้วใครจ่ายมากจ่ายน้อย หรือว่าเมียจ่ายหมดผัวจ่ายหมด อันนี้แม่เอ็มม่าจะมาเล่าเด้อ ในกรณีของแม่เอ็มม่านี่ก็คือ ไปแบบนี้นะพี่น้อง แม่เอ็มม่าจะทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> เข้าใจบ่ คำว่าไม่รู้ไม่ชี้นะ โอ๊ย ลิปติดแข้วหรือเปล่า คำว่าไม่รู้ไม่ชี้ก็คือเหมือนเป็นทำเป็นเหมือนทองไม่รู้ร้อนน่ะพี่น้อง แล้วเราจะไปทำเหมือนรู้เรื่องอะไรทำไม เพราะว่าถ้าเราทำอย่างนั้นเราก็จะได้จ่ายแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เราก็จะได้จ่าย แล้วก็คือเป็นหน้าที่ของคุณสาเลยว่า เราจะไปพักโรงแรมอะไร ไปพักบ้านเป็นหลังบ่ เป็นถ้าบ้านเราก็เรียกบังกะโลหรือเปล่าพี่น้อง อยู่นี่เขาจะเรียก มันก็จะมีอพาร์ตเมนต์คือกันเนาะ อพาร์ตเมนต์ แล้วก็เป็น leilighet เป็นบ้านพักเป็นหลัง หรืออาจเป็นตึก ตึกนั้นอาจจะมี 10 ห้อง ห้าห้อง สามชั้น สองชั้น ก็ว่ากันไปเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นละ แม่เขาก็จะถามว่าแบบนี้โอเคไหมเข็ม ไปแบบนี้โอเคไหม เธอมาดูซิ อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันขับไปจากที่ที่เราพักไปถึงที่เที่ยวนะครึ่งชั่วโมงนะ20 นาทีนะเธอโอเคไหมก็คืออันนี้เพิ่นต้องถามแม่เอมม่าก่อนด้วยจ้ะไม่ใช่ว่าแม่เอมม่าเป็นเชฟเป็นหัวหน้านะก็คือ <laughs> เขาต้องถามก่อนนะจ๊ะพี่น้องเขาต้องถามก่อน ทีนี้ก็เลยก็เลยต้องถามก่อน แล้วทีนี้ก็คือเขาเป็นคนแบบว่าเช็คราคาแล้วก็ถามราคากันถ้าแพงเกินแม่เอมม่าก็ว่าไม่เอา เออขนาดเขาเป็นคนจ่ายนะแต่แม่เอมม่าก็ไม่ให้เอาอย่างนี้นะพี่น้อง อยู่ปุ่นก็มีเสียงรถพี่น้องมานี่ก็มีเสียงรถก็บ่เป็นอย่างเนาะแต่แม่เอมม่าจะพยายามแหกพูดแบบว่าไม่ใช่แหกอันนี้นะคะ จะพยายามแหกปากหน่อยนึงให้มันเสียงดังนะจ้า ตลาดก็คือแม่เอมม่าบอกเลยนะว่าถ้าอันไหนมันแพงเนี่ยไม่ได้เป็นเชฟเป็นอะไรนะคุณสาก็จะถามแม่เอมม่าก่อน ถ้าเกิดว่าแพงเกินถึงแม่เอมม่าจะเป็นคนไม่ได้จ่ายมันมาจากพี่น้อง แต่ว่าอันไหนมัน save ได้เราช่วยคุณสาได้เราก็ซอยนะพี่น้อง เพราะว่าขั้นจะแบบว่าขั้นตามใจแม่เอมม่านะถ้าคุณสาถามว่าอันนี้แพงนะเธอเอาไหมแต่ฉันว่าทุกอย่างมันโอเคนะมันมีครัวมันมีอะไรวิวสวยแม่เอมม่าจะบอกเลยว่า ส่วนมากมันก็มีครัวนะ แต่เราไม่ต้องเน้นวิวสวย แต่ว่าขอให้มีนิวแบบมีวิวมั่งนะพี่น้องแต่ว่าคันมีป่าแบบมีแต่ป่าเลยแม่เอมม่าก็บอกโอเค รู้สึกว่าโลกนี้มันมีแต่พวกเราแบบในครอบครัวเดียวนี่แม่เอมม่าก็บอกเอาด้วยจ้ะนั่นละก็เลยสิมาเว้าเรื่องว่า มาเว้าต่อเนี่ยเรื่องว่าอัน ที่ถามมาเป็นอย่างแบบว่า <laughs> ว่าตกลงบริจ่ายสมมุติว่าไม่ใช่ว่าคุณสาจ่ายอย่างเดียวแล้วจะค่าห้องเนี่ยคุณสาเนี่ยจ่ายใช่ไหมเออจะมาบอก ได้ว่าคุณสาเนี่ยจ่ายค่าห้องก็จริงจ่ายค่าตั๋วบัตรค่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบพูดง่ายก็คือที่มันเยอะค่าใช้จ่ายเยอะหรือว่าหนักๆนะจ๊ะพี่น้อง แต่แม่เอมม่าก็บ่ได้เอาเปรียบคุณสาอย่างเดียวเลยจ้ะพี่น้องแม่เอมม่าก็จะจ่ายสมมุติว่า เย็นนี้ไปซื้อข้าวไปไม่ใช่ซื้อข้าวซื้อของสมมติว่าไปซื้อพวกกับข้าวที่แบบว่าเราจะมาอุ่นกินเราจะมาทำกินเอง หรือว่าอาจจะเป็น สบู่แชมพูคือแบบว่าอาจจะลืมไปคิดว่าแต่ที่ที่พักเขามีให้ แต่ถ้ามันถูกเกินที่พักก็ไม่มีให้เหมือนจะพี่น้องสบู่แชมพูยาสีฟันอะไรเงี้ยแม่เอมม่าจะไปก็เพลินพอไปไปด้วยกันนี่แหละแล้วทีนี้พอจะจ่ายคุณสาเขาจะถามไหมนะมาเขาจะบอกเลยว่า คือเขาไม่ได้ถามแต่เขาจะทำเป็นเหมือนประมาณว่า คือว่าเออเป็นหน้าที่ของผัวนะ <laughs> ที่ผัวต้องจ่ายแบบพี่น้อง แล้วก็จะถือกระเป๋าเงินถือบัตรมาแม่เอมม่าก็จะบอกเองเลยว่า ฉันจะเป็นคนจ่ายเอง เออ แล้วก็จะวันหลังมาก็จะไปเที่ยวกัน แล้วก็ถ้าบางทีวันหลังจะไปเที่ยวกัน แล้วก็อาจจะตอนเที่ยวเสร็จกลับมาบ้านแม่เอมม่าก็จะก่อนที่จะกลับมาถึงบ้านเราอาจจะแวะแบบว่าคูดสลีแวะแบบว่ากินโน่นกินนี่กินไอศครีมกินขนมแบบว่านั่งเล่นพักกันบ่จะพี่น้องกับลูกกับผัวเนี่ยแม่เอมม่าจะบอกเลยว่าอุเวตรงข้างหน้าน่ะมันจะมีร้าน หรือว่าตรงนี้เธอว่าร้านตรงนี้เราน่านั่งเล่นนั่งกินไอศครีมเย็นๆไหมก่อนกลับบ้านก่อนกลับห้องมันบ่ เออ คุณสาเพิ่นก็จะว่าโอเค แม่เอมม่าก็จะบอกเลยว่าบ่เป็นหยังเด้อ เดี๋ยวลงไปนี่ฉันเป็นคนจ่ายเองนะพี่น้อง เห็นบ่ว่าแม่เอมม่าน่ะฮักผัวส่ำใดพี่น้อง ไม่ได้ว่าจะให้คุณสาเนี่ยจ่ายหมดทุกอย่างนะจ๊ะ คือเราก็จะมีน้ำใจตรงนี้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เออ เราก็จะมีน้ำใจตรงนี้ แล้วก็มันมีวันหนึ่งที่แม่เอมม่าบอกว่า ที่ทำคลิปลงไปว่าเป็นอาหารเย็นที่แบบจ่ายหนักหน่อยนะพี่น้อง จ่ายหนักหน่อย แม่เอมม่าก็จะบอกเลยนะว่า เออ วันนี้เราลูกสาวเรามาเที่ยวเนี่ย ลูกสาวขอเป็นอาหารเย็นที่แบบว่าโอเค แบบว่าได้วิวบรรยากาศร้านอาหารเด้อ บ่ได้ซื้อกับข้าวมาเฮ็ดบ้าน บ่ได้ซื้อกับข้าวมาเฮ็ดบ้าน เขาก็จะบอกว่า อืม อืม แล้วเขาก็จะไม่พูดนะ อุ้ยเข็ม ถ้าไปกินร้านอาหารมันก็แพงนะ เราไม่ไปไม่ได้เลย เขาจะไม่พูด เออ ก็คือเขาก็รู้แล้วว่า ถ้าเมียพูดอย่างนี้แปลว่า เออ ตูก็ต้องจ่ายอีกใช่ไหม แล้วก็รู้ตัวนะพี่น้อง ก็คือไป พอไปแล้วแม่เอมม่าก็จะพยายามบอกลูก อย่างสมมุติน้องออยนี่ไม่ได้ยอไม่ได้ชมลูกนะจ๊ะ เป็นเรื่องจริง อันใดบ่ดีเขาก็บอกว่าบ่ดีนะจ๊ะ น้องออยนี่ก็จะพยายามดูแม่ อันนี้ออยก็อยากกิน และอันเนี้ยออยก็อยากกินคือกัน แต่ถ้าเอาสองเมนูเนี่ย มันก็จะเป็น 600 กว่าเลยนะแม่คนเดียว ทีนี้แม่ก็จะบอกว่า กินเลยลูก บ่เป็นหยัง มื้อนี้น่ะ แม่จะเป็นคนจ่าย แม่เอมม่าก็จะว่าจั่งซี้เนาะ แม่บ่ทันได้บอกพ่อเด้ว่าแม่นี่จะเป็นคนจ่าย ยังไม่ได้บอกพ่อเลย ลูกสาวก็มอง ก็ไม่เป็นไรแม่ กินเมนูเดียวก็ได้ เออ ลูกสาวก็ประหยัดซอยแม่พี่น้อง และแม่เอมม่าก็จะเอาเมนูที่ตัวเองอยากกิน แพงก็ช่าง เพราะคิดว่านานๆทีเงี้ย เพราะในใจเราอะกะว่าจะจ่ายอยู่แล้ว เข้าใจบ่ ส่วนเอมม่าเนี่ย เอมม่าจะเป็นคนที่แบบว่า กินอะไรก็ได้ แล้วเอมม่าเป็นคนกินน้อย กินน้อยเหมือนแม่เอมม่าจ้ะ ก็เลยเอมม่าบอกว่าเอมม่าไม่เอา เอมม่าเอาแต่ไอศกรีม ก็เลยสั่งไอศกรีมให้ลูก อย่างคุณสาเนี่ยเขาก็กินน้อย กินน้อยเหมือนกันพ่อกับลูกอะ เขาก็จะสั่งเป็นเมนูเด็กนะพี่น้อง กินแฮมเบอร์เกอร์ เมนูเด็กน้อยมันก็จะถูกแม่นบ่ รวมแล้วมื้อนั้นหั้นจ่ายนี่ก็สิประมาณ 700 กว่าโครนเนาะ เงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่นะ 3,000 กว่าบาทบ่ล่ะ เออ บัดนี้พอกินหั้นกินนี่แล้วแล้วแม่นบ่ <laughs> บ้าบ่ ไม่บ้าบ่ ลูกชายหัวขวัญว่าแม่เอมม่าเป็นบ้า คุยผู้เดียว มาแต่ซื้อของ บัดนี้ก็เลย แม่เอมม่าก็เลยแบบว่าจ่ายนะจ๊ะพี่น้อง ก็คือกินเสร็จเรียบร้อยไหม ทีนี้เราก็บอกเขาว่า เออ คิดตังค์ได้แล้วนะ ใช่ไหม เขาก็เอาบิลมาคิดตังค์ แม่เอมม่าก็จะ ก่อนที่เขาจะมาคิดตังค์ แม่เอมม่าก็จะบอกคุณสาว่า เธอ ไม่เป็นไรนะ วันนี้ฉันจ่าย เออ บางทีแม่เอมม่าก็จะบอกก่อน บางทีก็จะบอกทีหลัง เออ เขาก็บอก อ้าวเหรอ เออ เขา นั่นแหละ เขาก็บอก เอ้า เอาเหรอ อย่างเงี้ย คือเราให้เขาจ่ายก็ได้ แต่ว่าใน แบบว่ารักผัว รักผัวมากอะไรเงี้ย คืออันไหนที่เราช่วยได้เราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้บ่พี่น้อง ก็คือแม่เอมม่าเงินเดือนไม่เยอะก็ช่วยได้ค่ากับข้าว ค่าอาหารอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าค่าบัตรค่าอะไรมันจะแพงหน่อย ค่าโรงแรมมันหนักหน่อย เราก็ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้นะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราถามว่าเธอ เดี๋ยวฉันช่วยเธอไหม คิดว่าคุณสานี่ไม่ปฏิเสธแน่นอน เราก็เลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะจ๊ะเด้อ จะบอกให้เด้อ เออนั่นแหละก็เป็นว่าพอจ่ายเขาบอกเออขอบคุณนะเขาบอกอุ้ยเธอใจดีนะเขาก็จะแกล้งว่าอย่างแม่เอมมาก็บอกเออฉันใจดีแล้วก็ฉันใจดีมากแล้วก็เป็นเมียที่สวยมากๆเลยสำหรับเธอเขาก็จะหัวเราะอะไรเงี้ยพี่น้องเออนั่นแหละก็เป็นว่าแม่เอมมาก็เป็นคนจ่ายก็จะประมาณนี้ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่ากินอะไรไป สมมุติว่าเขาจะสั่งแพงๆเนี่ย ไม่เคยด้วยจ้ะคุณสาของแม่เอมม่าไม่เคยสั่งอาหารที่ร้านอาหารแพงด้วยจ้ะจะบอกให้ นั่นแหละจ้ะสมมุติว่าไอ ถ้าเที่ยวที่ถ้าเกิดว่าแม่เอมม่าไม่ได้ไปเที่ยวต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัดเป็นบ่จ้ะอย่างสมมุติว่าอยู่บ้านอย่างเงี้ยเนี่ยอยู่บ้านอย่างเงี้ยถ้าแม่เอมม่าไปเที่ยวสระว่ายน้ำอย่างเงี้ย หรือว่าไปเฮยออรับเฮยออรับก็คือเหมือนประมาณอุ้ยตายเห็นอันนี้ย้อยเลยรู้เลยว่าอายุเท่าไหร่ ถ้าว่าเที่ยวเฮยออรับนี่ก็คือมันจะเป็นปีนป่ายเนาะบ้านเราก็จะเรียกว่าปีนป่ายพวกลวดสลิงเขาจะเป็นทำเป็น สะพานขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะมีเป็นลวดเป็นตะข่ายเป็นอย่างให้เราไปปีนนะพี่น้อง อันนี้แม่เอม่าจะเป็นคนจ่ายเองไม่ได้ขอคุณสาเลยจะคิดว่ามันอยู่ใกล้บ้านเออเขาก็ออกค่ากับข้าวให้เราออกให้ลูกเราด้วยออกคือทุกอย่างเขาก็จ่ายแล้วในครอบครัวเงี้ยอย่างสมมุติว่าเที่ยวใกล้ๆบ้านแม่เอม่าเนี่ยไปว่ายน้ำอย่างเงี้ยแม่เอม่าก็ จะเป็นคนจ่ายเองจ้ะเพราะว่าค่าว่ายน้ำนี่ก็แพงอยู่เด้อก็ประมาณสองคนแม่ลูกก็คือรวมค่ากินค่าอะไรเพราะว่าถ้าเวลาไปว่ายน้ำเสร็จเนี่ยแม่เอม่าก็จะไปร้านแมคโดนัลล์หรือว่าเบอร์เกอร์คิงก็จะถามเอม่าว่าเอม่าจะไปร้านอะไร ก็คือถ้าไปแต่ละครั้งมันก็600-700นะพี่น้อง คืออันเนี้ยแม่เอม่าก็จ่ายเอง หรือว่าอาจจะมีไปดูหนังอย่างเงี้ยพี่น้องไปดูหนังนี่ก็คือแม่เอม่าก็จะเป็นคนจ่ายแต่บางทีถ้าเกิดว่าดูหนังเนี่ย ถ้าเรากลัวมันเต็มเนาะเราก็จะจองมันบ่ละพี่น้องจองในอินเทอร์เน็ตแม่เอม่าก็จะให้คุณสาจองไป แบบว่าเป็นอะไรนะ แกล้งเฉยๆนะพี่น้อง เออ แกล้งว่าเออ ให้คุณสาจ่าย ให้คุณสาเป็นคนจอง ก็คือเขาก็จะได้จ่ายหมดละพี่น้อง เราก็จะได้ไม่ต้องจ่ายอะไรประมาณเนี้ยนะจ๊ะก็จะมีนานๆทีนานๆทีสมมุติว่าโอ๊ยเดือนนี้ฉันจ่ายเยอะแล้วนะสำหรับลูก อันนี้คือเราคิดเองนะ คุณสาอาจจะไม่ได้คิด แม่เอมมาก็จะบอกว่าอ่ะเอมมาวันนี้จะไปเที่ยว ไปขอเงินพ่อไป เราจะไปเที่ยว เอมมาก็จะถามว่า เอาเท่าไหร่แม่แล้วแต่แล้วแต่พ่อจะให้ เอมมาก็จะไปขอว่า พ่อขอเงินหน่อยแม่บอกว่าวันนี้ให้ขอพ่อจะไปเขาก็ให้มา500บางทีเขาก็เดินมาถามว่าเธอจะเอาเท่าไหร่1,000ไหม500ไหมแม่ก็บอกเออ500ก็พอนะเห็นบ่พี่น้อง ขนาดมันคุณสาเสนอมาว่าให้1,000อ่ะแม่เอมายังบอกว่าไม่เป็นไรเอา500เพราะเราก็รู้ว่าตรงที่เราจะไปมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น แบบขนมแล้วก็ออกเองแต่ค่าข้าวเราอาจจะแบบว่าเอาเงินที่คุณสาให้มาพี่น้องนี่แหละมันก็คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเราก็รักผัวรักสาอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเขาก็ต้องซอยกันมาละนั่นแหละจ้าคลิปนี้กะ สิว่าบ่มีอีหยังกะบ่แม่นเนาะจ้ะก็มาบอกเคล็ดลับสาวไทยเด้อจ้ะ เคล็ดลับสาวไทยว่า อาการที่เราแบบว่าจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าห้องค่าโรงแรมอะไรเวลาเราไปเที่ยวค่าบัตรเข้าอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้หรือว่าแกล้งเป็นแบบว่าอุ้ยฉันจ่ายช่วยมั้งอุ้ยอย่าไปว่าเด้ออย่าไปว่าจะสิบอกให้ แต่ว่าคุณสาบางคนเขาอาจจะมีเงินเดือนพอนะจ๊ะพี่น้องเขาอาจจะมีเงินเดือนเยอะ อันนี้เขาอาจจะมีเงินเดือนเยอะเขาอาจจะก็คือเป็นไปตามแบบว่าปริยายนะพี่น้องเป็นไปตามอัตโนมัติก็คือผัวเมียคู่นั้นอุ้ยว่าตกลาวอีกแล้วผัวเมียคู่นั้นน่ะเขาอาจจะแบบว่าผัวได้ทำงานดี เมียอาจจะได้ทำงานไม่ดีหรือว่าเมียอาจจะอยู่บ้านเพราะว่าเงินเดือนผัวเยอะแล้วเขาก็อาจจะให้เมียอยู่บ้าน ก็เลยเป็นโดยอัตโนมัติว่าเวลาไปเที่ยวไหนคุณสาเขาก็ต้องออกเองเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเขาโชคดีนะจ๊ะแต่ว่าสำหรับครอบครัวแม่เอมม่าก็คือเงินเดือนคุณสาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ของเมียยิ่งน้อยกว่าของผัวก็จะทำประมาณนี้บางอย่างแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะจ๊ะเนาะนั่นแหละจ้าคลิปนี้ก็พอสำเร็จแหละคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าไหมฝากขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปแม่เอมม่าและก็ขอบคุณหลายๆที่ทุกคนที่ติดตามและก็ชมคลิปให้แม่เอมม่าจนจบด้วยจ้าเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย